คำว่าเวียนหัวเรื้อรังคืออะไร คุณเป็นอย่างนั้น อาการแบบที่คุณเป็นเนี่ยเกินสองสัปดาห์เป็นต้นไปนะถ้าเป็นแบบฉับพลันก็จะนับในช่วงเจ็ดวัน ถ้าเมื่อไหร่เกินสิบสี่วันคือสองสัปดาห์เป็นต้นไปเรียกเรื้อรัง โดยเฉพาะคนที่พยายามดูแลตัวเองมาแล้วระดับหนึ่งหรือพยายามรักษาคุณหมอเชี่ยวชาญบางอย่างแล้วระดับหนึ่งแต่ยังคงมีอาการอยู่และยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ คนเวียนหัวเรื้อรังจงทำสามสิ่งนี้ข้อหนึ่งเปิดเปลือกตา เพราะมันอาจจะเป็นเหตุอันหนึ่ง ของอาการเวียนหัวเรื้อรัง บางคนนะครับเวียนหัวเรื้อรังรู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียมึนงงสับสนคิดคิดช้าไม่ค่อยอยากข้าวลิ้นเลี่ยน เป็นอาการเริ่มต้นของภาวะโลหิตจาง วิธีการดูว่าเวียนซีดหรือเปล่านะครับ อันนี้เปลือกตาของหมอไม้คือปกติทุกคนถ่ายรูปไปก็ได้ สีแบบนี้คือปกติและถ้ามันออกขาวๆเลยนะ แล้วคุณมีอาการเวียนหัวเหนื่อยอ่อนเพลียไม่ค่อยอยากข้าวลิ้นเลี่ยนๆไม่ค่อยรับรส แบบนั้นแหละนะครับเป็นต้นเหตุของอาการเวียนหัวเรื้อรัง ควรต้องไปพบคุณหมอเชี่ยวชาญ ด้านอายุรแพทย์โรคเลือด ข้อต่อไปครับข้อสอง มันจะมีภาวะหนึ่งครับ ที่คนเวียนหัวบ่อยๆและยังหาเหตุไม่เจอ นะครับเขาเรียกว่าภาวะ ความดันต่ำขณะลุกแปลว่าถ้าคุณนั่งเฉยๆหรือนอนชิลๆไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่คุณลุกขึ้นยืนครับลุกขึ้นยืนปุ๊บใครเคยเป็นไหม พอลุกยืนปุ๊บโอ้โหเวียนหัวโคลงเคลงโคลงเคลงต้องหาอะไรจับต้องจับแล้วจับแล้วนะแล้วมันก็มักจะเป็นตอนลุกขึ้นยืนบ่อยๆหรือในบางครั้งมันก็อาจจะลุกลามมาถึงตอนท่านั่งด้วย แต่ท่านอนมักไม่ค่อยเป็น สิ่งที่คุณควรต้องทำ คือ ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวันอย่างน้อยสองลิตรต่อวันเท่ากับประมาณแปดแก้วต่อวันโดยประมาณ ข้อสาม ข้อสามนี่จะมีสองข้อย่อย ข้อย่อยที่หนึ่งนะครับ โรคหินปูนในหูหลุดคนที่เป็นโรคหินปูนในหูหลุดคือมันหลุดออกมาจากกระเปาะ แล้วมันก็จะหมุนในนั้นในท่อกลวงๆอันนั้นแล้วคุณจะมีอาการบ้านหมุน หินปูนจะหลุดได้ยังไงหลุดเมื่อคุณเปลี่ยนท่า เช่นจากท่านอนหงายเป็นนอนตะแคงขวาหรือซ้ายแล้วแต่ข้างที่มันเป็น พอตะแคงปุ๊บหินปูนมันถึงจังหวะองศาที่มันหลุดโชะพอดีนะมันก็ไปหมุนอยู่ในท่อกลวงอันนั้นคุณก็แบบหืมบ้านหมุนคุณหมอที่เชี่ยวชาญ โรคหินปูนในหูหลุดคือคุณหมอหูคอจมูกหรือโสตศอนาสิกคุณต้องไปให้ถูกหมอ ข้อ สามจุดสอง ครับ ลักษณะอาการนะครับ มักจะมีอาการเวียนหัวนะครับ เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็หาย และบางครั้งครับ มีบ้านหมุนเป็นพักๆ แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนท่า ไม่เวียนหัวอย่างเดียว บางทีมีปวดหัวด้วย มีปวดปวดตึงๆ ขมับ หน้าผาก เบ้าตา สันจมูก ท้ายทอย บ่าไหล่ ที่ใดที่หนึ่ง หรือหลายที่รวมกัน คุณจะรู้สึกว่าถ้ามีสิ่งแวดล้อม หรือร่างกายฉันเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ จะหงุดหงิดง่ายเว้ย หรือจะมีอาการเวียนเวียนมึนๆเยอะขึ้น หนึ่ง ประจำเดือนมา ข้อสอง แสงจ้าๆ สิ่งกระตุ้นที่สาม กลิ่น โดยเฉพาะกลิ่นฉุนๆ สี่คือเสียง และข้อห้าสุดท้ายคืออากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เช่นเดี๋ยวร้อนไปก็เวียน เย็นไปก็มึน เขาเรียกว่าโรคไมเกรน เวียนศีรษะ เรื้อรัง คุณหมอที่เชี่ยวชาญโรคนี้คือคุณหมอด้านสมอง เขาเรียกอายุรแพทย์ระบบประสาท หรืออายุรแพทย์สาขาประสาทวิทยา แบบหมอไม้แบบนี้ เพราะหมอสมองจะเชี่ยวชาญเรื่องการรักษาไมเกรน มีอาหารหกอย่างที่ควรเลี่ยง ควรเลี่ยงแปลว่า ถ้าบังเอิญเผลอไผลกินไป ไม่ถึงขั้นตุริเย่ แต่ผลลัพธ์ช้า อย่างแรกคือของมึนเมา ถ้าทำได้เลิกไปเลย อีกห้าอย่างที่เหลือ ถ้าทำได้เลี่ยงอย่างน้อย สามเดือน ถ้าคุณเป็นหนักๆอยู่ณวันนี้ หนึ่ง กล้วย ข้อสอง ส้ม สาม คือมะนาว ข้อสี่ ยีสต์ ห้า คือเนย ถ้าทำได้เลี่ยงไปก่อนเนาะ เป็นกำลังใจให้ให้ทุกคน